สวัสดีค่ะ เรามาดูลักษณะนิสัยของคนเกิดปีมะแมกันนะคะ ผู้ที่เกิดปีมะแมนะคะ หรือว่าปีแพะทองนั่นเองค่ะ เป็นคนที่มีสติปัญญาปานกลางพอไปวัดไปวาได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบในเรื่องของศิลปะชอบเกรงใจคนค่ะ บางครั้งดูหยิ่งทะนง ลักษณะพูดจาเด็ดขาดแต่เอาเข้าจริงๆแล้วใจอ่อนค่ะ มักจะมีเขาเรียกว่าเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายอ่อนโยนด้วยนะคะ ชอบงานศิลปะธรรมชาติค่ะ คนที่เกิดในเขาเรียกว่าคนที่เป็นผู้หญิงค่ะ จะมีวาสนาดีมีเสน่ห์มีเสน่ห์มาก ใครเห็นใครก็รักนะคะ เป็นคนที่มักชอบตามใจผู้อื่นอยู่เสมอ มักจะเป็นผู้ตามมากกว่าผู้นำนะคะ ชอบเดินทางค่ะ ชอบเอ่อทำงานเป็นข้าราชการมากกว่านะคะ ถ้าทำธุรกิจนี่อาจจะต้องพิจารณาให้ดีๆนะคะ ว่าเพราะว่าเป็นคนใจอ่อนค่ะ คนที่เกิดในปีมะแมนี่นะคะ เป็นธาตุทองค่ะ เข้าสังคมง่าย ชอบการออกหน้าออกตา ชอบตามใจคนอื่นนะคะ เป็นคนที่จะเข้มแข็งกระด้างกระเดื่อง เฉพาะคนที่กระด้างกระเดื่องก่อนเท่านั้นค่ะ บางครั้งอาจจะดูเหมือนคนโง่ๆนะคะ เหมือนกับว่าแกล้งโง่ แต่ก็รู้ทันคนทั่วๆไปเหมือนกันค่ะ คนเกิดปีมะแมนะคะ จะเป็นคนโรแมนติก อ่อนไหว เป็นคนที่ชอบเอาใจคนอื่นอยู่เสมอ ดังนั้นเขาก็มักจะเสียเปรียบผู้อื่นเช่นกันนะคะ ค่ะ ยังไงแล้วก็ขอเอาใจคนปีมะแมด้วยนะคะ ขอให้ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ